กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสระกลาง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสระ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา การเริ่มต้นดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสระกลาง
สวัสดีครับ ผมนายสมชายแข็งแก้ว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสอง ตำบลสระ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา เป็นประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านสระกลางหมู่ที่ สิบสอง ตำบลสระ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา บ้านสระกลางหมู่ที่ สิบสอง ตำบลสระ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ได้รับเงินพระราชทาน ขวัญถุงจำนวน แปดพัน บาท เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยได้มีการจัดกิจกรรมสมทบทุนให้ราษฎรทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม มีการสนับสนุนเงินขวัญถุง มีการจัดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการจัดทำทุนทางปัญญา โดยการจัดทำเสื้อ เป็นที่ระลึกให้แก่กองทุน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน บนวิถีแห่งความพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นการสมทบทุนช่วยเหลือ บำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด การส่งเสริมอาชีพ การสนับสนุนกิจกรรมเยาวชนกลุ่มเสี่ยง การเฝ้าระวัง และรักษาพื้นที่ของคนในชุมชน การสนับสนุนทุนการศึกษาของเยาวชน การส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง การเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง รวมถึงการฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมของคนในชุมชนเป็นต้น จนแทบจะกล่าวได้ว่า กองทุนแม่ของแผ่นดิน คือกองทุนที่รวมจิตใจของผู้คนที่ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก นับเป็นทุนเริ่มต้นแห่งความดีงาม
หนึ่ง ด้านคณะกรรมการ มีโครงสร้างคณะกรรมการที่ชัดเจนเป็นปัจจุบัน บ้านสระกลางมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่ชัดเจนและเป็นปัจจุบัน คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสระกลางทุกคนมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ที่ได้รับการแต่งตั้ง และปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสระกลางมีการกำหนดแผนปฏิบัติการของคณะกรรมการและสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นประจำทุกปี สอง ด้านสมาชิก กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสระกลางมีส่วนร่วมในกิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดินที่จัดขึ้นในหมู่บ้านเป็นประจำ เช่น กิจกรรมแลกเงินขวัญถุงพระราชทาน กิจกรรมทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมพัฒนาหมู่บ้าน กิจกรรมเวรยามและรักษาความสงบในหมู่บ้าน และกิจกรรมมอบธงสัญลักษณ์ครัวเรือนปลอดยาเสพติด เป็นต้น บ้านสระกลางมีครัวเรือนที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน เก้าสิบห้า ครัวเรือน ซึ่งคิดเป็นร้อยละร้อยของครัวเรือนที่อาศัยอยู่จริงในปัจจุบัน สาม ด้านระเบียบหรือข้อบังคับ คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสระกลางได้จัดทำระเบียบหรือข้อบังคับเป็นลายลักษณ์อักษร โดยจัดทำเป็นรูปเล่มไว้ณที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน พร้อมกับใช้กฎระเบียบข้อตกลงของหมู่บ้านบังคับใช้ร่วมกันด้วย คณะกรรมการและสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสระกลางมีความเข้าใจในระเบียบข้อบังคับ และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ซึ่งที่ผ่านมายังไม่มีคณะกรรมการและสมาชิกฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับกองทุนแม่ของแผ่นดินแต่อย่างใด สี่ ด้านกิจกรรมการเสริมสร้างความเข้มแข็ง มีการประชุมเป็นประจำทุกเดือน และมีการบันทึกการประชุมทุกครั้ง กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสระกลางมีที่ทำการกองทุนแม่ที่คงทนถาวร มีการจัดโต๊ะหมู่ประดับพระฉายาลักษณ์ ธงชาติ ธงตราสัญลักษณ์ พานพุ่มเงินพุ่มทอง กรวยดอกไม้ พานดอกไม้ ถุงเงินพระราชทาน ซึ่งจัดไว้อย่างสมพระเกียรติ มีการค้นหาสำรวจผู้เสพยาเสพติดที่อยู่ในหมู่บ้านโดยสันติวิธี เพื่อบำบัดแก้ไขปีละ สี่ถึงหก ครั้ง มีกิจกรรมบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม มีกิจกรรมรณรงค์หาเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างต่อเนื่อง มีการแสวงหาแหล่งงบประมาณอื่นๆ เพื่อจัดกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการแสดงข้อมูลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินในที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างชัดเจนและเป็นปัจจุบัน มีการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินกิจกรรมผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่องและหลากหลายช่องทาง มีการรับรองครัวเรือนปลอดภัยและมีหลักฐานเชิงประจักษ์ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสระกลาง สามารถเป็นแหล่งศึกษาดูงานและมีการบันทึกในสมุดตรวจเยี่ยม ห้า ด้านการเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการเก็บเงินในบัญชีธนาคารและมีคณะกรรมการเบิกจ่ายเงินเป็นปัจจุบัน มีการใช้จ่ายเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินและมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ถูกต้องเป็นปัจจุบันและตรวจสอบได้ มีการสรุปรายงานผลการใช้จ่ายเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน และรายงานให้ที่ประชุมทราบเป็นรายเดือนหรือรายปี หก ด้านรางวัลที่ได้รับการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เพื่อท้องถิ่นไทย เหมือนเป็นสายใย